สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อเคนครับ เอฟ ซี อยู่ทงไฮ่ทงหน้าครับหน้าติดวัดโบราณครับ เอฟ ซี พี่ เจ้าที่แข็งครับ
มาไว้จังไดบ่เห็น
ว่าซั่น สวัสดีครับพ่อเคนครับสวัสดีครับ
โดนขึ้นฮอด
คุณพ่อมาแต่ไสครับพ่อ
อันที่อัน ครับ
ผมยิน
หาใหม่ให้
บ่เห็นโดนก็ขึ้นฮอดตัวเนาะ
ผมมาแต่ตัดงาไม้ อืม
เฮ้ย
พ่อใหญ่สายว่าผุนเราฝันละผียางน้ำก้นรวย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 อยู่ว่าซั่น
คือพ่อ
ผียางน้ำเกินเลยผียางน้ำก้น
แม่น
ป๊าดถูกครับ พอเที่ยงไปสอบถามมาแล้วครับ เอฟ ซี
ตาสายว่า
ตาสายครับ ตาสายอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวไปบอกสู่ฟัง
ครับ
พัน
หืม
เห็นผีผู้หญิงหรือผีผู้ชายก่อนนะยางน้ำก้นน่ะนะ
จ้ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆครับ เอฟ ซี ให้คุณพ่อเพิ่นเตรียมตัวก่อนนะครับเนาะ ครับ ขึ้นเทิงเถียงแล้วครับ อันนี้เป็นหม่องปลาได้ครับ เป็นปลาอีหยังก่อนครับ คุณพ่อ ปลาวัดล่างบ่ครับ
ดอน
ฮะ
ผู้เขียว
ปูเขียว
เออผู้เขียวผู้เขียว
ปูเขียว ปูเขียว ปูเขียวเป็นอันบ้านเก่าได้เนาะพ่อเทืองเนาะ
เจ้า
เป็นบ้านเก่าบ้านโบราณครับ เอฟ ซี เจ้าที่แห้งครับไผมาอยู่นี่ก็อยู่ยากแล้วครับ นอกจากพ่อเคนของเฮาครับ ผู้เพิ่นที่
คือบอก
ประจำอยู่นี่เนาะครับเนาะคนเก่าคนแก่ครับ เพิ่นก็ สนิทกันนั่นละเนาะครับกับเจ้าที่เจ้าทางเนาะพ่อเทือง <laughs> จังอยู่ได้ <laughs> แม่นบ่ครับคุณพ่อ
ฮะ
สนิทกันกับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นว่าจังอยู่ได้เนาะครับเนาะเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดหยังให้เนาะครับเนาะ
ยังอยู่ได้
เพิ่นก็สิมีวิชาอาคมของเพิ่นละคุณพ่อของเฮา
เป็นรักษา
ครับ เอามาถามเลขกันเลยครับ คุณพ่อเพิ่นมาแล้วครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ
ทำ
เตรียมพร้อมแล้วไอ้มินมา
จะก็ว่าจังได๋ฮู้จักของเพิ่น
ไปมาหา
นะ
ผู้ใด
ผู้เฒ่าเพิ่น
ผู้เฒ่า
ผู้ผู้เฒ่ามาหา
สวัสดีครับคุณพ่อเคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเคนครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อเคนสวัสดีค่ะ
โอ้ถือสามตัวบ่เอื่นได้เนาะจักสิเอื่นจังได๋เนาะพ่อเนาะโทรศัพท์ก็บ่มีเนาะ
ข้อยยังบ่ไปซื้อ
บ่ไปซื้อเลยเป็นจังได๋เฮาจังบ่ไปซื้อ
อ๋อ ฮะ
เป็นหยังเฮาบ่ไปซื้อ
บ่บ่ไปบ่ก็จะบ่ไปบ่ เพิ่นพากันมานั่งกินเหล้าอยู่
โอ้ เป็นอีกอยู่ตัวนี่แก้หนาวอยู่ตัวเดียวอากาศหนาวๆนี่เพิ่นมาบอกว่าที่เท่าใดของงวดที่ผ่านมานั่นพ่อ
ครับ
มันผ่านมาบอกเพิ่นมาบอกวันที่อัน สิบสาม
สิบสาม
มาบอกเออมาบอกกับ เจ้าเลย
โอ้ก็บ่มาเลย
บ่
โอ
เพิ่นก็บอกเอออันสามสองเด้อเพิ่นว่า
้ โอ้บอกสามสอง
เออบอกสามสอง ตัวเดียววันนี้ เพิ่นก็บอก เอาเอาตัวเก่าดิตัวเก่าตัวที่เพิ่นว่าเท่าไหร่ว่าซั่น เพิ่นว่า เจ็ด หกเจ็ดว่าซั่นโอ้มันจะเป็นเก่าเราต้องตีละกาตัวห้องว่า
โอ้ย
ครับ
ทั้งสามตัวสองตัวน้องบ่าวแอมเนาะ
แม่นแม่นครับเจ็ดหกเจ็ด
คันพอเที่ยงมาต้องแปลให้ เอฟ ซี อยู่แล้วล่ะ
ครับ
คันพอเขียนว่าเจ็ดหกเจ็ดพอเที่ยงสิแปลเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดนำ
ครับ
บ่ใส่ก็เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดจังซี่เนาะ
ครับ ถูกตรงๆ
ได้สามตัวตรงๆดีๆครับผมท่านผู้ชมเนาะงวดนี้สิได้สามตัวฝาก
ครับ
เอฟ ซี อยู่พ่อ
ว่าแล้วมันนี่อันจะให้เพิ่นก็มามันมาสามสามคนมาอยู่แต่มันเบาก็จะเบาชวนกัน
โอ้มาสามคนเว้าสวนกัน
คนหนึ่งบอกตัวหนึ่งคนหนึ่งบอกตัวหนึ่งจังซี่บ่พ่อ
เออ
เอาพ่อสามกันก็สร้างบ่เป็นหยังเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิจับจุดเอาเองดอกเอาบอกให้ฟังของพ่อเป็นผู้ใดมาบัดนี้เป็นคุณยายนั่นบ่
อันมาอันคนบ่ผู้เฒ่าคนหนุ่ม
เอาคนหนุ่ม
อืม
เป็นแม่หญิงหรือผู้ชายพ่อ
นี่ยิ่ง
แม่หญิง
อืม
หมดแม่นผู้เพิ่นออกลูกนั่นบ่เหรอ
มาจักกับผู้ชายมันก็มานำ
โอ้ผู้ชายก็มานำอืม
แต่เฒ่าที่บ่อันผู้เฒ่ามาอยู่บ่ปาก
โอ้ยายยายเฒ่าก็มาแต่ว่าบ่ปาก
เราบ่เว้า อืมบ่เว้า
เพิ่นมักจะเว้านำพ่อสองคนเนาะ
เพิ่น
เวลามาเพิ่นมาผู้เดียวจังสิมาหาพ่อนี่แล้วมักจะเว้าเนาะ
เพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นจะมาเพิ่นยังมาบอก
อืม
น้องสัตว์
คันมาหลายคนเพิ่นบ่ค่อยเว้า
มาอยู่
อืม
มาสวนกันน้องผู้นึงว่าเก้าผู้นึงว่าสามอ้าวนี่จังไงสั่นฟังว่ามาจังไงมานำกันจังไงคือบ่เข้ากันฟังว่า
เอาเพิ่นก็เว้าคนละตัวมันก็ถือแล้วตัวจับคู่ใส่กัน <laughs> เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับครับผมแม่นแม่นครับ
จับคู่ใส่กันมันก็ถือแล้วตัวนั้นผู้หนึงว่าเก้าผู้หนึงว่าสามคันผู้หนึงเว้าอีกผู้หนึงอีกเว้าอีกตัวหนึงได้สามตัวได้นั่น
ครับ ครับ
ข้อยก็ข้อยเอ้ยว่าห่วยสามก็ออกไปแล้วห่วยมันสิยังมีตัวเพิ่นว่า
อืมมาสามคน แต่ว่าผู้หนึงว่าเก้าผู้หนึงว่าสามแต่คุณยายน่ะบ่เว้าอืม
ครับ
หันหันดังนี้
เก้าสาม
หันหลังหนีเลยอืมตามตามพอเที่ยงสังเกตได้บ่าวแอม
ครับ
คันคุณยายเพิ่นมาผู้เดียวจังซี่นี่มาหาพ่อเคนนี่เพิ่นจะบอกได้บ่บอกเพิ่นก็พาไปเอา
ครับ โอ้ ครับๆๆ
เออคันมานำคนหลายๆนี่เพิ่นสิบ่ค่อยเว้า
โอ้ ครับ ครับ
อืมแปลกคือกันหรือเพิ่นสิมาโค้งสุดท้ายบ่จัก
ครับ
อาจจะมาโค้งสุดท้ายก็ได้ได้สิบสาม สิบสี่เพิ่นเคยมาบอกเนาะพ่อเนาะ
อืมอืมเพิ่นก็มาบอกกันเพิ่นมาผู้เดียวก็มาบอกกัน
อืม
สามสองบ้านฟัง
อืม
สามสองแล้วว่านี่ผู้หนึ่งก็มาว่าหนึ่ง
ครับ
งวดก่อนนี่
อันนี้ เออมามาหันดา
ครับ
งวดที่เข้าสามสองสองสาม
งวดเขาสองสามกับเจ็ดเจ็ดเก้าของ
เออ เออ
ครับ
พ่อเขียนฝันว่าเขามาบอกเจ็ดหกเออเออเจ็ดหกเจ็ดอืมคันบ่เที่ยงมาเสียดายเด้เนาะ
ว่าอันนั้นยังว่า
ฮะ สามตัวบ่ได้แม่นบ่พ่อเอาคันซั่นว่าเพิ่นบอกผู้หนึงบอกเก้าผู้หนึงบอกสามแม่นบ่
แม่น
ก็เป็นเก้าสามเนาะคันพ่อสิจับใส่อีกตัวหนึงสิสิสิมีเลขมักบ่
นะ
พ่อมีมีเลขตัวเจ้าของมักบ่ตัวหนึ่ง
นี่ของมากอยู่
ครับ
โอ้ย มันสิ
เอาก็ลองบอกเบิ่งซื่อๆกับ
ว่าซื่อๆบ่
เอฟซีเอฟ ซี เพิ่นก็สิแยกเอาเองดอกเพิ่น
อยากเอา
พ่อก็บอกอยู่แล้วว่าเก้าสามคนหนึงบอก
มัก มักศูนย์
มักศูนย์
อ่า
สิเป็นศูนย์เก้าสามจังซี่บ่
แม่น
อืม
มา ดูเลย
คืออยู่ได้เก้าศูนย์ก็ได้เนาะตัดเหรียญเนาะมาว่าแอมเนาะ
ครับครับผมแม่นครับ
หรือมันจะอัน หกมันเป็นเก่าเขาจะมันเป็นหกบ่ยากแน่นั่นนะ มันอวยกันอย่างนี้
แม่น
อืม
ศูนย์เก้าสามศูนย์หกสามจังซี่ครับท่านผู้ชม
ครับครับ
เออ
เก้าสามสามเก้าหกสามสามหกจังซี่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเที่ยงครับแม่นครับ
ถ้าพอเพิ่นบอกว่าเป็นศูนย์เอาเป็นศูนย์เก้าสามมันก็ต้องเอาศูนย์หกสามนำถ้าตัดสองตัวก็ตัดแต่หกสามสามหกเก้าสามสามเก้าจังซี่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผมพอเที่ยง
อ้าว
เขียนลงอยู่หกสาม
คุณยายว่าไหนบอกเลย
บ่ต้อง
อ๋อมักมักโค้งสุดท้ายอยู่ตัวนี้
อัน เราเราจะมาบอกไก่เด็กไก่สิออก
โอ
ครับ
้
ว่าคุงว่าคุงว่าเรานั่น
ส่วนมากที่สิบสามสิบสี่เนาะพ่อเนาะเพิ่นมักมาเนาะ
แม่น
เห็นบอกว่านั่นคือกันมาเอาเงินให้ห้าสิบบาทพอเที่ยงก็แปลให้ห้าศูนย์
ครับ
มาได้แถนบ่แม่นจี้
มันออก
มันเป็นศูนย์ศูนย์อีหยังโอ้มันออกมันออกห้าศูนย์ตัวนั้นศูนย์นั้นเนาะเอาเงินให้ห้าร้อย
ครับ
เราให้ห้าให้ห้าห้าร้อย
เออพอเที่ยงว่าผิด อ่า
วันจะไปซื้อห้าศูนย์
ผมมาไปแปลเป็นห้าศูนย์บ่แปลเป็นศูนย์ศูนย์นำ
เออมันออกจากล่างศูนย์ศูนย์
อืม ครับ
อ่ะนะครับผมเนาะ
งวดศูนย์ศูนย์น่ะครับผมพอเที่ยง
แล้ว เหตุการณ์อื่นบ่มีบ่พ่อ
ฮะ
เหตุการณ์อื่นบ่มีบ่คือ
โอ้โห
ตาสายคือว่าย่างน้ำกลนพ่อเต็มหนึ่งว่าย่างโดยหลายโดยหลายอยู่
เต็มอยู่เขาจะมาบอก
แต่มาอยู่แม่นบ่
มาบ่บอก
มาหลายอยู่แม่นบ่
อืมมันจะมาบอก
แต่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้มาบอก
มา
อ๋อ
กับว่าซองมึงซื่อๆ
เขามาส่องเบิ่งพ่อ อ๋อ
ครับ
เนี่ยมันเป็นทางเที่ยวเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาเขาเจ้าก็สิส่องเบิ่ง
อืมมันจะมาซองเบิ่ง
เออว่าพ่อใหญ่นี่เราอยู่จังไดอยู่ผู้เดียวสิว่า
แม่นครับ
มาซองเบิ่งกับอันพวกเมซี่
ติเนาะ มากับเมซี่
เมซี่ก็มานำ
บ่เพิ่นบ่ได้อยู่นี่บ่แม่ขาว อื
แล้วก็มา
ม เอานะครับผมเนาะก็สิประมาณนี้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผม
ยังไง
ถ้าสามตัวเด้อก็ลองจับเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมอันนี้พอเที่ยงจับให้เนาะ
ครับ
เป็นศูนย์เก้าสามเพราะว่าเขาเจ้าบอกอยู่แล้วนะครับเก้าสามคนหนึ่งว่าเก้าคนหนึ่งว่าสามพอเขียนได้ว่าพอเที่ยงได้จับให้ว่าเป็นเก้าสามแน่นอนแต่ว่าก็อย่าลืมเด้อครับท่านผู้ชมหกกับเก้านี่เป็นเลขตัวเดียวกันถ้าท่านได้ตัดเหรียญเก้าสามก็อย่าลืมหกสามนำครับผมหกสามสามหกเก้าสามสามเก้าถ้าสามตัวตรงๆก็มักศูนย์เก้าสามก็ใส่ศูนย์เก้าสามไปเลยเนาะครับผมเนาะเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะ
ครับขอบคุณพอสายในหลายเนาะครับเนาะเอฟ
สุดท้ายนี่ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้เด้อครับ
ซีเนาะ นี่ล่ะครับเป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางมาบอกครับเอฟ
ให้ทุกท่านมีโชคครับผม ให้ถึงสามตัวตรงๆกับศูนย์เก้าสาม
ซี งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
หรือว่า สาม เขาจัง
ขอให้มีโชคใหญ่กับพอสายของเฮาเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวไก่ ไม่จ่อเดี๋ยววันที่ตามหาคุณยาย
มื้อนี้ครับเอฟ ซี ยันเพิ่งไปไสครับ
หาเกียรติครับ
บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก
เนาะ
เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ
โชคดีมีตังใจกันสุขทุกคน
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้อง ไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ